อีกด้านหนึ่งค่ะวันนี้ก็ได้เห็นการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอาเซียน ประชุมกันผ่านระบบออนไลน์นะคะแต่ว่ายังไม่มีแถลงการร่วมกันออกมาอย่างเป็นทางการแต่ท่าทีที่ดูจะชัดเจนที่สุดก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ย้ำให้ปล่อยตัวองซานซูจีและผู้นำรัฐบาลขณะที่ชาติสมาชิกอื่นๆอาจจะยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนออกมานะคะ
นายกรัฐมนตรีลีเซินหลุงของสิงคโปร์ดูเหมือนว่าจะพูดชัดเจนที่สุดคุณณัฐฐาให้สัมภาษณ์กับ BBC นะครับบอกว่าการยึดอำนาจที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการถอยหลังที่ก้าวใหญ่มากเลย แล้วก็เป็นการถอยหลังที่เป็นโศกนาฏกรรมของคนในเมียนมาด้วย
ค่ะโดยเฉพาะข้อเรียกร้องที่ว่าควรจะต้องปล่อยตัวองซานซูจีโดยเร็วค่ะ
And have the military and then to arrest Daw Aung San Suu Kyi as well as her ministers and the president, and charge them with walkie-talkie offenses and things like that. I don't think that's going to help solve the problem. So you really have to get back, release Aung San Suu Kyi, negotiate with her and her team, and work out a peaceful way forward for Myanmar.
ลีเซินหลุง
Now, after all that,
ยืนยันนะครับว่าสิงคโปร์จำเป็นต้องมีจุดยืนในสถานการณ์ในเมียนมาขณะนี้แต่ก็ยอมรับนะครับว่าคงต้องมองโลกในแง่ของความเป็นจริงด้วย
you have to
เพราะว่าทุกคนคงต้องมีส่วนในการช่วยหาทางออกให้กับเมียนมา
again.
ในเวลาเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียดาตุกเสรีฮิชมุดดีน ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับหลังจากที่เข้าเฝ้า พระราชาธิบดีของบรูไนนะครับว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่อาเซียนจะต้องมีบทบาทในการช่วยหาทางออกให้กับสถานการณ์ในเมียนมา เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่า 10 ประเทศในอาเซียนนั้นยังเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นแรงกดดันพอสมควรนะครับจาก แกนนำของอาเซียน แต่ว่าถ้าเราไปดูท่าทีของผู้นำเหล่าทัพในเมียนมานะครับอย่างล่าสุดนะครับ หนังสือพิมพ์ Global New Light of Myanmar ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่เป็นทางการของเมียนมา ก็มีการรายงานคำกล่าวของนายพลอาวุโสมินอองไลน์ในระหว่างการประชุม คณะบริหารแห่งรัฐนะครับที่มินอองไลน์เองเป็นประธานอยู่นะครับมีตอนหนึ่งที่พูดถึงสถานการณ์ในเมียนมาขณะนี้บอกว่า คนที่ออกมาชุมนุมเนี่ยเป็นพวกที่ไม่เห็นด้วยกับการตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็นายพลมินอองไลน์ก็พยายามบอกกับที่ประชุมว่าจริงๆแล้วตำรวจของเมียนมานั้นไม่ได้ใช้ความรุนแรงในการปราบปรามผู้ชุมนุมเลยนะครับทุกคนได้รับคำสั่งให้มีการใช้ กำลังในระดับที่ต่ำที่สุด และวิธีการที่ใช้นั้นก็เป็นอันตรายน้อยที่สุดกับผู้ที่มาชุมนุมและทุกอย่างก็เป็นไปตามวิถีประชาธิปไตย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการปราบปรามนั้นถ้าดูไปแล้วก็นิ่มนวลกว่าหลายประเทศที่มีการปราบปรามการชุมนุมแบบนี้นะครับนี่เป็นข้ออ้างของมินอ่องไลน์ซึ่งก็แน่นอนสวนทางกับภาพที่เราเห็นกับเสียงที่มีออกมาจากประชาคมโลกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ขณะที่คนเมียนมาเองก็ปักหลักเพื่อที่จะ ต่อสู้ด้วยการประท้วงอย่างเต็มที่นะคะและน่าสนใจอย่างคุณเทพชัยว่าช่วงเวลาใกล้เคียงกับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนก็มีคณะกรรมการตัวแทนสภาแห่งสหภาพหรือ CRPH เป็นกลุ่มสสเมียนมาที่ชนะการเลือกตั้งก็ประกาศแต่งตั้งให้มีผู้แทน4คนดำรงตำแหน่งรักษาการคณะรัฐมนตรี9ตำแหน่ง หนึ่งในนั้นก็คือซินมาอ่องขึ้นดำรงตำแหน่งรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วย ซึ่ง ตอนนี้ก็ดูเหมือน UN ก็ พยายามที่จะให้การรับรอง ทูตพิเศษนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของสสเมียนมาที่ชนะการเลือกตั้งแต่ว่าถูกยึดอำนาจไป